สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ The Connect Up สาม ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในโซนลาดพร้าวนะครับ และที่สำคัญคือราคาไม่ข้ามเลข ห้า แต่เป็นจุดที่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกมากๆ ว่าจะเป็นมอบางกะปิเลียบทางด่วนหรือแม้กระทั่งราชมังคลากีฬาสถานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือใกล้ทางด่วนไม่เกิน สิบ นาทีครับ และในตัวบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับไป และในตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับโซนแรกที่อยากจะพาทุกคนมาดูก็คือโซนของ living room นะครับเป็นโซนที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้เลยนะครับฝั่งซ้ายมือก็มีโซฟาฝั่งขวามือก็มีทีวีนะครับและสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่านะครับในคลิปนี้ถ้าทุกคนดูแล้วมีตรงไหนเป็นเฟอร์นิเจอร์ตรงไหนเป็น built-in นะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาแถมให้หมดเลยนะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถลากกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับโอเคไหมดีครับโซนต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับก็คือจะเป็นโซนของทานข้าวต้องบอกก่อนนะว่าโซนทานข้าวจริงๆแล้วเนี่ย แบรนด์เดิมๆของโครงการเนี่ยมันจะไม่ใช่โซนทานข้าวมันจะเป็น โซนห้องครัว เวลาเราเข้าบ้านมาเนี่ยเราจะเจอ living room แล้วก็เจอโซนห้องครัวเลยเท่ากับว่าถ้ามีการทำมาห้องทำอาหารเนี่ยบางทีกลิ่นมันจะอยู่ในบ้านทางเจ้าของเขาเลยรู้สึกว่าเอองั้นปรับตรงนี้ดีกว่าน่าจะดีเขาก็เลยยกครัวจากตรงนี้ ไปอยู่ด้านนอกนะครับและปัจจุบันคือโซนครัวเนี่ยก็มีฮูดดูดควันมีเตาไฟฟ้าอะไรทุกอย่างแล้วนะครับเท่ากับเวลาเราทำหงทำอาหารเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นมารบกวนในบ้านแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นโซน living room โซนทานข้าวโซนครัวเนี่ยถูกจัดสรรปันส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปชั้นสองกันนะครับก่อนเราจะเดินขึ้นชั้นสองเนี่ยมันจะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับเท่ากับว่าโซนนี้จะมีทั้ง living room โต๊ะทานข้าวห้องครัวและห้องน้ำครบจบในชั้นเดียวโอเคอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูชั้นสองดีกว่าว่าชั้นสองเป็นยังไงไปดูครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะครับในส่วนของชั้นสองเนี่ยมันก็มีอยู่สองจุดหลักๆนะครับหนึ่งก็คือโซน living room อีกหนึ่ง living room นะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือโซนของ master bedroom นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของ living room ก่อนโอเคไหมในโซนของ living room ที่ผมรู้สึกว่ามันดีเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ครับข้างล่างเนี่ยเรามีอยู่แล้วหนึ่ง living ถูกไหมแล้วถ้าวันนี้เรามีแขกมาเยอะมีญาติๆของอีกฝ่ายมาเยอะหรือเพื่อนมาเยอะเรารู้สึกว่า อยากได้ความเป็นส่วนตัวตรงนี้แหละครับสามารถทำให้คุณมีความเป็นส่วนตัวได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือและถ้าเราไม่อยากได้เป็น living room ล่ะเราทำเป็นห้องทำงานก็ได้หรือเราอยากจะกั้นเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็ได้ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ master bedroom นะครับ master bedroom เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของหลังเนี้ย ก่อนหน้านี้เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวทั้งทั้งทั้งหลังนะครับแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเลยอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยครบจบในห้องเดียวเลย ในห้อง master ตอนนี้ก็เลยจะมีทั้งโซนที่เป็นพักผ่อนโซนทำงานโซนเก็บของคือทุกอย่างจะอยู่ในห้องนั้นหมดเลยนะครับและอีกอย่างนะครับในห้อง master เนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวด้วยเหมือนกันนะครับมาอันนี้ก็คือทั้งหมดของชั้นสองแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูชั้นสามกันดีกว่าครับไปตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ชั้นสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในส่วนของชั้นสามเนี่ยจะมีอยู่สองห้องนอนแล้วก็มีอยู่หนึ่งห้องน้ำนะครับโดยที่ทั้งสองห้องเนี่ยจะต้องใช้ห้องน้ำตรงกลางร่วมกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะบอกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นห้องนอนซะทีเดียวแล้วกันจริงๆเราสามารถปรับเป็นห้องอย่างอื่นได้สมมติถ้าเราไม่ได้ต้องการใช้เป็นห้องนอนอ่ะเอาเป็นห้องนอนลูกก็ได้อยู่ห้องทำงานได้ห้องเล่นเกมห้องดูหนังห้องเก็บของจริงๆมันทำมันทำได้หมดเลยครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันเยอะมากๆเหมือนกันอย่างห้องที่ผมอยู่เนี่ยจริงจะเป็นห้องนอนเล็กนะซึ่งอีกห้องหนึ่งครับจะเป็นห้องนอนที่มี space ใหญ่กว่าห้องนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่าด้วย space ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของชั้นสามครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องราคากันนะครับผมอยากจะสรุปรายละเอียดตัวบ้านให้ทุกคนฟังอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับตัวบ้านนี้นะครับเป็นทาวน์โฮมสามชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำพื้นที่ดินอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า ตารางวาพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรแต่ว่าไม่รวมโซนครัวด้านหลังนะครับถ้ารวมก็น่าจะขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับราคาเพียงแค่ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาทและเหมือนที่ผมบอกครับทุกอย่างในบ้านนี้ทุกอย่างในคลิปนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่แถมให้หมดเลยครับและถ้าถามว่าบ้านหลังนี้หรือโครงการนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าเหมาะกับหลายๆบุคคลหลายๆกลุ่มมากๆนะครับอย่างเช่นนะครับจริงๆแล้วถ้าใครที่เคยอยู่คอนโดมาก่อนแล้วอยากได้บ้านที่มี space มากขึ้นใน range ราคาไม่ข้ามห้าล้านที่นี่ก็น่าสนใจครับหรือว่าเป็นครอบครัวที่อยากได้ space ตัวบ้านเยอะมากขึ้นใน range ราคาไม่เกินห้าล้านที่นี่ก็ตอบโจทย์ครับเพราะว่าตัวโครงการนี้เนี่ยอยู่ตรงลาดพร้าวครับสามารถเดินทางเข้าเมืองก็ได้เดินทางออกเมืองก็สะดวกครับและที่สำคัญแบบที่ผมบอกครับราคาไม่เกินห้าล้านแล้วได้พื้นที่ใช้สอยเกือบสองร้อยตารางเมตรผมว่าไม่ได้หาง่ายๆครับและถ้าใครนะครับดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยอยากนัดมาดูตัวบ้านจริงสามารถติดต่อพวกเรา HOME Real Estate ได้ทุกช่องทางเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบ้านหลังนี้จะใช่บ้านที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่า